เราจะมาดูดวงความรักประจำวันอังคารที่ 25 สิงหาคม 2563 นะคะ วันนี้มาในไพ่ของสำนักพิมพ์ไพลินนะคะชุดทำนายด้วยตัวเองนะคะ ชุดประมาณ100 กว่าบาทเองนะคะ ใครอยากซื้อหาก็ลองหามานะคะ ของอาจารย์นิสาชนนะคะ จะมี 22 ใบนะคะ เป็นชุดเมเจอร์นะคะ ซึ่งทำนายแล้วก็แม่นยำเหมือนกันนะคะ คนเกิดวันจันทร์ค่ะ ได้ไพ่ The Death นะคะ ก็ถือว่า ความรักของคุณนะคะ The Death ไม่ใช่ตายนะคะ หรืออะไรอย่างนี้นะคะ อาจจะตอนนี้นะคะ อาจจะความรักของคุณอาจจะเป็นความรักของคนที่ สำหรับคนที่มีความรักนะคะ ก็อาจจะโดนทิ้งให้เดียวดายโดดเดี่ยวนะคะ มีเรื่องไม่เข้าใจกันหรือเข้าใจผิดกันนะคะ ก็ให้ คุณทำใจให้มันปงๆนะคะ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเกิดจากอะไรอย่างนี้นะคะ มีสตินิดนึงอย่าเพิ่งฟูมฟายนะคะ ไม่ใช่ว่าเกิด The Death แล้วจะต้องเลิกลากันอย่างเดียวนะคะ อาจจะต้องกลับมามองนะคะ กลับมามองกับการกระทำของตัวเองนะคะ อาจจะต้องมาทบทวนตัวเองนะคะ อาจจะ ก่อนที่ทุกอย่างมันจะหลุดลอยไปนะคะ ให้ปรงกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มาดูมีสติกับการที่อยู่กับตัวเองนะคะ ว่าเราผิดพลาดตรงไหนหาจุดที่บกพร่องให้มากที่สุดนะคะ แล้วก็กลับไปแก้ไขนะคะ แม่ขุนทองคิดว่าคุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ที่ดีมากนะคะ ที่มีความสุขนะคะ อย่างคุณทำ ผิดกับแฟนเรานะคะ หรือมีเรื่องเข้าใจผิดกัน มีเรื่อง มีปัญหาต้องเลิกลากัน มีบุคคลที่3เข้ามานะคะ ล้วนแต่มันก็เกิดจากเราทั้งสองคนนะคะ อย่าไปโทษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ก็คือเราก็ต้องทบทวนว่าอะไรเกิดขึ้นนะคะ ถ้าเหมือนช่วงนี้นะคะน้ำเชี่ยวก็อย่าเอาเรือไปขวางนะคะ ให้ พลิกวิกฤตเป็นโอกาส โดยการปล่อยให้เขาไปใช้ชีวิตกับคนอื่นไปนะคะ สมมติว่ามีบุคคลที่3เข้ามานะคะ ก็ให้ดูไปนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ เพราะเดี๋ยวเขาก็จะได้เรียนรู้เอง เราเองก็ได้เรียนรู้นะคะ กับการที่จะเสียเขาไปอย่างนี้นะคะ ค่อยๆปรับตัวเองพัฒนาตัวเองนะคะ ค่อยๆติดต่อนะคะ ทำความเข้าอกเข้าใจหรือขอโทษขอโพยกันนะคะสำหรับคนที่ไม่เข้าใจกันนะคะ ปล่อยปละละเลยเขาให้เดียวดายมานานอย่างนี้นะคะ เราก็ต้องกลับไปแก้ไขนะคะ กลับไปพูดคุยกันให้เข้าใจนะคะทำความเข้าใจกันเดี๋ยวก็หวนกลับมารักกันเช่นเดิมนะคะ หรือบางคนที่ไปต่อไม่ได้นะคะ มีความ ปัญหาคาราคาซังมาเนิ่นนานนะคะ ไปต่อไม่ได้แล้วก็ต้องจบแค่นี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวคุณจะพบหนทางที่สว่างนะคะ เจอคนที่ดีนะคะ เจอคนที่ เข้าอกเข้าใจเรานะคะ พอเรามองโลกใหม่นะคะ คล้ายๆกับว่าเราจบ ปัญหาเดิมๆนะคะ จบกับคนเดิมนะคะ เดี๋ยวคุณก็ได้เริ่มต้นกับคนใหม่ๆนะคะ หรือมิเช่นนั้นนะคะ คนเดิมอาจจะหวนกลับมาแต่เป็นคนใหม่อย่างนี้นะคะ มีการปรับปรุงแก้ไขแล้วอย่างนี้นะคะสำหรับคนโสดนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะ เพิ่งจะโสดหมาดๆนะคะ เพิ่งจะ เลิกลากับแฟนมานะคะแต่ไม่เป็นไรนะคะเหมือนที่แม่ขุนทองบอกนะคะทำตัวแบบนั้นนะคะเดี๋ยวทุกๆอย่างนะคะถ้าเราผิดเราก็ไปปรับปรุงแก้ไขตัวเองซะขอโทษเขานะคะแสดงให้เขาเห็นว่าเราได้ปรับตัวแล้วเราพลาดตรงไหนไปบ้างนะคะหรือไม่เข้าใจตรงไหนหรือมองข้ามทุกอย่างที่เซนซิทีฟไปอย่างนี้นะคะก็ปรับความเข้าใจกันนะคะอาจจะง้อหนักมากนะคะเดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีขึ้นเองนะคะยังไงก็หวนกลับมาคบกันในแบบที่ปรับเนื้อปรับตัวนะคะปรับตัวเข้าหากันอย่างนี้นะคะ คนเกิดวันอังคารค่ะได้ไพ่ The World นะคะก็ถือว่าช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงที่ดีสำหรับความรักของคุณนะคะบางคนไม่เข้าใจกันโกรธกันอยู่ก็อาจจะกลับมาคืนดีกันอย่างนี้นะคะหรือบกพร่องตรงไหนหรือบางทีเราอาจจะแอบชอบใครอยู่นะคะไม่กล้าพูดอย่างนี้นะคะสำหรับคนโสดนะคะก็ถือว่าบอกความในใจเขานะคะเดี๋ยวทุกอย่างก็จะเป็นไปในทางที่ดีนะคะเพราะเป็นบวกนะคะลักษณะว่าเราบอกเขาไปเขาอาจจะบอกว่าค่อยๆคบหาเป็นเพื่อนก่อนสถานะนี้ก็ดีแล้วนะคะก็ค่อยๆเป็นค่อยไปนะคะแล้วค่อยๆพัฒนาเอานะคะสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ถือว่าเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นนะคะมีการพูดคุยกันแต่จะต้องพูดคุยด้วยการที่เราไม่ใส่อารมณ์กันนะคะก็จะถือว่าเข้าอกเข้าใจพูดคุยกันได้เข้าใจกันนะคะ มีเรื่องอะไรก็ค่อยๆเคลียร์ปัญหาไปทีละเปาะนะคะก็ถือว่าจะมีอะไรที่ดีนะคะหรือบางคนก็จะเจอรักที่อบอุ่นนะคะเจอรักที่ดีนะคะก็ถือว่าไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะก็เป็นความรักที่เรื่อยๆนะคะ คนเกิดวันพุธค่ะได้คนห้อยหัวนะคะก็ถือว่ารอคอยการกลับมาของคนรักนะคะจากการที่เราอาจจะ ผิดพลาดในบางสิ่งบางอย่างมองข้ามสิ่งที่สำคัญไปก็ได้นะคะทำให้เขาเจ็บปวดหรือเราเจ็บปวดอย่างนี้นะคะหรือเราโดนทิ้งโดนเทมาอย่างนี้นะคะก็ต้องมาดูเหตุผลนะคะว่ามันเกิดจากอะไรนะคะก็อย่าไปคิดว่าจะโทษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะถ้ามันจะเกิดขึ้นนะคะความรักมันก็โทษทั้งสองฝ่ายนะคะเราอาจจะบกพร่องนะคะหรืออาจจะทิ้งเขาไว้นานนะคะหรือตัวเราอาจจะเหวี่ยงวีนมีเรื่องทะเลาะกันบ่อยนะคะก็อาจจะเขาก็อาจจะแอบไปคุยกับคนอื่นนะคะอาจจะถึงขั้นที่ด่าทอกันนะคะแล้วก็เลิกลากันอย่างนี้นะคะแต่ไม่เป็นไรนะคะพอเรามีสติแล้วนะคะรวบรวมพลังนะคะ ตะโกนใส่กันอย่างนี้นะคะรวบรวมพลังที่ความกล้าของเรานะคะเราผิดเราก็ไปขอโทษซะนะคะปรับปรุงแก้ไขตัวเองเดี๋ยวก็หวนกลับมาแน่นอนนะคะสำหรับคนที่แฟนไปมีคนอื่นนะคะเดี๋ยวยังไงแฟนกลับมาแน่นอนนะคะไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะหรือบางคนนะคะที่เป็นโสดนะคะก็อาจจะ มีเรื่องเลิกลามีเรื่องเข้าใจผิดกับแฟนเรานะคะหรือมีเรื่องที่แฟนเราไปมีใครนะคะก็ถือว่าช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงที่เราปรับเนื้อปรับตัวนะคะปรับปรุงแก้ไขตัวเองนะคะแล้วก็หาทางออกนะคะว่าเราจะพูดคุยยังไงกับแฟนนะคะให้เข้าใจกันแล้วก็หวนกลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะหรือบางคนถ้าดูแล้ว แฟนเรา เว่นเวอร์เกินไปนะคะหรือมากเกินไปนะคะทำร้ายใจเรามากเกินไปซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ มันก็มีเห็นจำเป็นจะต้องทนนะคะเราก็ต้องถอยออกมานะคะหรือบางคนจำภาคนะคะต้อง เลิกลากันทั้งที่รักกันอยู่อย่างนี้นะคะโดยการที่อาจจะไม่เข้าใจกันก็ต้องปรับความเข้าใจกันนะคะต้องง้อหนักมากอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือบางคนก็อาจจะจำเป็นที่จะต้องเลิกลาจำเป็นที่จะต้องถอยออกมานะคะ ไม่นานนะคะก็จะมีคนใหม่ๆที่มีโปรไฟล์ดีๆนะคะที่รู้สึกเห็นคุณค่าในตัวเราเข้ามา ดามหัวใจเรานะคะเหมือนเป็นพระเอกขี่ม้าขาวอย่างนี้ก็ได้นะคะทำให้เราจิตใจเป็นหัวใจของเราเป็นสีชมพูอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวก็ทุกอย่างก็จะดีเองนะคะหรือบางคนง้อแฟนอยู่นะคะแม่ขุนทองคิดว่าก็จะง้อหนักมากนะคะก็จะสำเร็จแน่นอนนะคะทำใจให้กล้าๆนิดนึงนะคะอย่าไปหนีปัญหานะคะเพราะเรารักเขาเราก็ต้องแสดงความ แสดงให้เขาเห็นถึงความรักที่เรามีให้เขาอย่างนี้นะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีค่ะได้ไพ่เจ้าหญิงนะคะก็ถือว่า ไพ่ ราชินีหรือไพ่เจ้าหญิงนะคะความรักก็สุขสมหวังดีนะคะมีความสุขดีนะคะ ตามที่ คนสำหรับคนที่มีแฟนนะคะก็ถือว่าแฟนเราก็ดูแลเอาใจใส่เราดีนะคะสำหรับคนที่บางคนก็อาจจะสร้างเนื้อสร้างตัวหรือสร้างครอบครัวด้วยกันไปแล้วแต่งงานแต่งการแล้วนะคะก็อาจจะตั้งครรภ์ในช่วงนี้นะคะรอคอยข่าวของการคลอดบุตรนะคะหรือบางคนก็อาจจะรอคอยข่าวของการตั้งครรภ์ก็จะสมหวังแล้วนะคะบางคนก็อาจจะมีแผนมั่นหมายแต่งงานอย่างนี้ก็ได้นะคะก็จะสุขสมหวังสุขสดชื่นดีนะคะครอบครัวเป็นสุขอย่างนี้นะคะความรักก็เข้าอกเข้าใจผ่านพ้นอุปสรรคจูงมือผ่านพ้นอุปสรรคมาด้วยกันอย่างนี้นะคะสำหรับคนที่เป็นโสดนะคะคุณก็จะได้พบเจอคนที่น่าสนใจนะคะคนที่มีความชัดเจนในการคบหาคุณอย่างนี้นะคะก็ถือว่าอย่าให้เขาหลุดลอยไปนะคะหรือบางคนรอคอยข่าวแฟนของเราทักทายมาจากการที่เรามีทะเลาะวิวาทกันอย่างนี้นะคะก็เราก็ต้องง้อหนักมากนะคะเดี๋ยวเขาก็ จะกลับมาแน่นอนยังไงก็ครองคู่กันหรือแต่งงานแต่งการกันแน่นอนนะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะได้ไพ่เดอะซันนะคะก็ถือว่าช่วงนี้นะคะความรักก็สุขสมหวังดีนะคะเป็นความรักที่ราบรื่นนะคะไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรหรือบางคนก็แอบชอบใครอย่างนี้นะคะก็อยากจะบอกความในใจเขาก็ไม่กล้าสักทีนะคะก็ได้จังหวะที่จะบอกแล้วนะคะแต่ยังไงเขาก็จะรักคุณตอบแน่นอนนะคะเป็นบวกแน่นอนไม่ได้เฟลนะคะไม่ได้เป็นทำให้คุณเสียเซลล์นะคะก็ถือว่าเขาก็มีใจกับเราเหมือนกันนะคะเขาอาจจะขอเวลาหรืออะไรก็ว่าไปนะคะก็ถือว่าเป็นไปในทางที่ดีนะคะสำหรับคนที่มีความรักอยู่แล้วนะคะก็ถือว่าความรักก็ถึงจุดที่ราบรื่นนะคะไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะก็รักษารักนี้ไว้ให้มั่นคงนะคะก็ถือว่าเป็นรักที่ดีมีคุณค่าสำหรับตัวเรานะคะสำหรับคนโสดนะคะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่อาจจะ เหมือน เราต้องการใครบางคนนะคะมาดามหัวใจเราอย่างนี้ก็ได้นะคะคุณก็จะมีใครเข้ามานะคะ ชอบพอคุณนะคะก็เป็นคนที่น่าสนใจนะคะแล้วก็มีความชัดเจนในการคบหาคุณอย่างนี้นะคะเข้ามาแสดงความชัดเจนในการที่จะจีบคุณนะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งรีบเร่งใจร้อนนะคะก็คบกันเป็นเพื่อนฝูงก่อนแล้วค่อยๆพัฒนาไปนะคะหรือบางคนอาจจะเป็นโสดเหมือนลักษณะไม่ได้โสดทันทีทันใดหรือเป็นโสดแบบ มันลักษณะคาราคาซังนิดนึงนะคะอาจจะเหมือนทะเลาะกับแฟนนะคะเราคิดว่าเราโดนทิ้งแน่นอนอย่างนี้นะคะก็ ถ้าเราผิดนะคะเราก็ง้อซะนะคะดูซะพูดคุยกันนะคะอยู่ก็กลับมาดีกันเหมือนเดิมนะคะไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะเพียงแต่เราต้องกล้านิดนึงกล้าแสดงความรับผิดชอบในการที่เราผิดนะคะกล้ายอมรับผิดนะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะได้ไพ่เดวิลนะคะก็ถือว่าช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงที่ ความรักของคุณอาจจะเกิดการเข้าใจผิดนะคะหรือมีบุคคลที่3แทรกเข้ามาในความรักนะคะทำให้เรามีความรู้สึกว่า เราแบบเดียวดายนะคะโดนทิ้งไว้ข้างหลังอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดปัญหาขึ้นก็ค่อยๆพูดคุยกันนะคะถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องนะคะเราก็ต้องถอยออกมาก่อนนะคะเพื่อที่จะดูสถานการณ์นะคะพอไม่นานนะคะแฟนเราก็กลับมาคบหาเราเหมือนเดิมอยู่แล้วนะคะหรือบางคู่นะคะอาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันพูดคุยตะโกนใส่กันด่าทอกันอย่างนี้นะคะ ด้วยคำที่โมโหนะคะต่างคนต่างโมโหอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ค่อยๆมีสตินะคะเราค่อยๆง้อกันกลับมานะคะเดี๋ยวทุกอย่างก็จะดีเองนะคะยกเว้นแต่เขาทำเราซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะเพราะฉะนั้นดูแล้วมันมากไปนะคะคุณก็ต้องเลิกลาไปนะคะเพื่อที่จะ คบหากับคนใหม่ที่โอเคกว่านะคะอยู่กับตัวเองไปก่อนนะคะพออยู่กับตัวเองมีสติแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะมีคนดีๆเข้ามาหาเรานะคะมีคนเข้ามาคบหาเรานะคะอาจจะเป็นคนเก่าๆก็ได้นะคะมีการปรับเนื้อปรับตัวแล้วก็กลับมาคบหากันเช่นเดิมอย่างนี้นะคะสำหรับคนโสดนะคะช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่อาจจะ เป็นช่วงที่ เลิกลากับแฟนใหม่ๆนะคะหรือเป็นมีปัญหาคาราคาซังกันนะคะหรือบางคนก็อาจจะไม่อยากรอแฟนเก่าแล้วนะคะก็จะมีรักใหม่ๆเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูดีๆนะคะอาจจะ ใครเข้ามาช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงที่ ยังไม่ควรเปิดใจ 100% ควรเปิดใจแค่เป็นเพื่อนก่อนนะคะเพราะว่าเขาอาจจะมีใครอยู่แล้วอย่างนี้นะคะหรือมิเช่นนั้นนะคะคนเก่าๆของคุณก็จะหวนกลับมานะคะหาคุณเองนะคะหรือคนเพิ่งเลิกลากันก็หวนกลับมาอย่างนี้นะคะหรือบางคนอาจจะมีความรักในแบบที่เป็นรักเพศที่3นะคะก็ถือว่า ก็เป็นความรักถ้าเป็นรักเพศที่3ก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะก็สามารถที่จะคบหากันได้นะคะหรืออาจจะ มีการเข้าใจผิดกันนะคะหรือมีการที่อาจจะทะเลาะเบาะแว้งกันเลิกลาไปนะคะเปลี่ยนสถานะจากแฟนเป็นเพื่อนอย่างนี้นะคะก็ค่อยๆเริ่มต้นใหม่ที่ดีๆนะคะทำปรับความเข้าใจกันเริ่มต้นจากเพื่อนก่อนแล้วค่อยๆพัฒนาใหม่ที่จะเป็นแฟนอีกครั้งหนึ่งนะคะอย่างนี้นะคะความรักของเพศที่3ก็ไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะแค่ปรับตัวนะคะแล้วก็ทำความเข้าอกเข้าใจกันนะคะแสดงให้เห็นว่าเรายังรักเขาอยู่อย่างนี้นะคะก็ถือว่าความรักก็จะกลับมาดีเหมือนเดิมนะคะ คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะได้ไพ่เดอะฟูลนะคะช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงที่อาจจะความรักของคุณนะคะยังไม่โดดเด่นอะไรมากนะคะยังไม่มีความชัดเจนนะคะยังไม่คืบหน้าความรักก็ยังอยู่ที่เดิมอย่างนี้นะคะเวลาคบกันแล้วนะคะเขาไม่มีความชัดเจนเพราะว่าเขาเป็นคนเดอะฟูลนะคะก็ถือว่าเขารักไปเรื่อยๆนะคะแรกๆก็ดู active ดีนะคะแต่พอเหมือนว่าคบหาไปแล้วนะคะผ่านช่วงโปรโมชั่นไปแล้วนะคะเขาก็หลั่นล้าไปเรื่อยๆนะคะทำให้เรามีความคับอกคับใจเรานะคะ มีภาวะที่เครียดพอสมควรนะคะต้องการสถานะชัดเจนนะคะคน The Fool นะคะแม่ขุนทองบอกเลยเขาไม่มีความชัดเจนกับใครนะคะจนกว่าเขาจะหยุดได้จริงๆนะคะอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะคบเขาคุณต้องลักษณะเป็นเพื่อนนะคะเป็นเพื่อนเป็นฝูงที่อยู่เคียงข้างเขาตลอดเวลาอย่างนี้นะคะไม่ว่าจะทุกข์หรือสุขอย่างนี้นะคะก็จะซื้อใจเขาได้นะคะเพราะเขาจะเป็นคนเรื่อยๆเปื่อยๆไปเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราคบคุณ The Fool เราก็ต้องทำใจให้เป็น The Fool เหมือนกันนะคะลักษณะเหมือนก็คบเป็นเพื่อนเป็นฝูงไปนะคะมากกว่าเพื่อนนิดหน่อยอย่างนี้นะคะอย่าเอาความชัดเจนกับเขาหรืออย่าบีบคั้นนะคะเขาเป็นคนรักอิสระนะคะอย่างนี้นะคะก็อาจจะดูเหมือนเอาเปรียบเรานิดนึงนะคะแต่เราตัดใจไม่ได้เราก็ต้องคบไปอย่างนี้นะคะสำหรับคนโสดนะคะก็ถือว่าความรักของคุณนะคะช่วงนี้ยังไม่มีความรักที่ชัดเจนนะคะอาจจะหลั่นล้าไปนะคะคบกันเป็นเพื่อนเป็นฝูงนะคะ เป็นเพื่อนเป็นฝูงกันไปนะคะไปกินไปเที่ยวกันอย่างนี้นะคะก็จะมีความสุขอีกแบบนึงนะคะอย่าเพิ่งไปชัดเจนนะคะยังตอนนี้เรายังไม่พร้อมอย่างนี้ก็ได้นะคะอาจจะเพิ่งเลิกลากับแฟนมาใหม่ๆนะคะอาจจะต้องการเพื่อนนะคะต้องการใครปลอบใจเรานะคะก็เป็นเพื่อนฝูงกันไปก่อนนะคะคำทำนายจบลงไปแล้วนะคะแม่ขุนทองกลับขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามแม่ขุนทองตลอดมานะคะขอให้ทุกท่านโชคดีในความรักนะคะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะสวัสดีค่ะ